โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่า ตู้ปีปิตงเนี่ยจะมาตอนไหน แล้วเราเนี่ยควรสุ่มหรือว่าควรข้ามดีนะครับ ก่อนอื่นเลยเราให้ไปดูที่ปฏิทินครับผม กดมาที่ปฏิทิน วันนี้ก็คือวันที่ 8 นะ ให้เราเลื่อนมาครับ นี่เลยจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ ยาวไปเลยครับผม นี่เลย ก็คือกิจกรรมสังฆราชจุติ เป็นกิจกรรม ตู้ ของปีปิตงนะครับ ผมเป็นตู้เหมือนกับตู้เลดอ่ะ ก็จะมีโอกาสได้ปีปิตงด้วยนะครับ ในส่วนของตอนที่เขา spoil มานะครับ ก็คือ ไม่แน่นะครับ ถ้า GM เขาใจดีนะ จากตู้ปกติใช่ไหมที่เนี่ยเราสุ่มกันเนี่ยไม่มีการสุ่มสะสมใช่ไหมล่ะ สุ่มสะสมแล้วได้ของรางวัลเนี่ย อันนี้คือไม่มีนะ จะมีแค่ค่าโชคดีเนาะที่เราไม่ได้ SSR เนี่ยเราก็จะได้ค่าโชคดี และเมื่อค่าโชคดีครบเนี่ย เราจะได้ตัวในส่วนของ SSR เนาะ แต่ว่า ตู้ปีปิตงเนี่ยอาจจะ เป็นในส่วนของเหมือนกับเชียร์เนเซียที่ไม่มีสุ่มสะสม หรือว่า ทาง GM เขาจะอัพมาแบบว่าเหมือน กับของถังเฉินใช่ไหม เหมือนกับของถังเฉินนะที่มีการสุ่มสะสมแล้วได้ของได้เป็นพวกตัวละคร SSR ในการสุ่ม 30 ครั้ง 60 ครั้ง 90 ครั้งเนี่ยจะมีโอกาสได้ SSR เป็นการสุ่มนะครับผม 1 ตัวนะ เป็นตัวไหนก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีให้เราเลือกกระดูกวิญญาณใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่กระดูกวิญญาณเฉพาะนะ จะเป็นกระดูกวิญญาณระดับหมื่นปีสีทองนะ แต่ว่าไม่รู้กี่ดาวนะครับ ซึ่ง2อย่างเนี้ยมันดียังไง อย่างแรกเลย ถ้าเป็นตู้สุ่มสะสมเนี่ย อันเนี้ยควรสุ่มนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าควรสุ่ม เพราะว่า สุ่มอย่างน้อยเนี่ยสุ่ม 60 ครั้งใช่ไหมถ้าเราดวงเกลือเลย 60 ครั้งเราจะได้ SSR แน่ๆแล้ว 1 ตัว แล้วก็การสุ่มสะสมเนี่ย จะทำให้เราได้อีก 2 ตัวครับผม เท่ากับว่าเราสุ่ม 60 ครั้งเนี่ย จะการันตีเลยนะครับผม SSR อย่างน้อยๆเนี่ย 3 ตัวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นตู้แบบแรกเนี่ยที่ไม่มีการสุ่มสะสมเนี่ย เราสุ่มไป 60 ครั้งเนี่ย เราได้ SSR แค่ 1 ตัวนะครับผม ถ้าแบบดวงเกลือเนาะ เพราะว่าเอาแค่ค่าความโชคดีนะครับ เราจะได้แค่ 1 ตัว ผมแนะนำนะครับผม ถ้าเป็นตู้แบบแรกเนี่ย ถ้าใครจะข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ถ้าใครจะสุ่มเนี่ยมีใบสุ่มเหลือค่อนข้างเยอะ อย่างผมเนี่ยถ้าเป็นตู้แบบแรกเนี่ย ผมจะสุ่มสัก100ใบ คือได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วก็ไปรอสุ่มหอกงูดีกว่าครับ หอกงูจะมีการสุ่มสะสมนะ แล้วหอกงูเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่า เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้สัก2ดาวแดงเนาะ ถ้าใครไม่อยากไปปั้นหอกงูก็ต้องสุ่มให้ได้2ดาวแดงเลย ซึ่งเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยผมสุ่มได้2ดาวแดงเลยนะ แบบสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห ได้2ดาวแดงเลย ก็ถือว่าตอนนั้นดวงผมไม่เกลือเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะ ก็คือถ้าใครมีทีมเล่นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตู้แบบแรกมาที่ไม่มีสุ่มสะสม ก็สุ่มแค่นิดเดียวพอไม่ต้องสุ่มเยอะแล้วก็ข้ามไปตู้หอกงู แต่ถ้าเป็นตู้แบบที่2ตู้แบบที่2เนี่ยถ้ามีสุ่มสะสมเนี่ยเราควรที่จะสุ่มจนครบทั้งตู้นะเพื่อที่จะเอากระดูกวิญญาณด้วยเอาตัวละคร SSR ด้วย ถ้าใครมีใบสุ่มเท่าไหร่ก็สุ่มแค่เท่านั้นนะครับสมมุติว่าถ้ามีใบสุ่มแค่ประมาณ100กว่าใบก็สุ่มแค่90ครั้งพอครับเอาแค่ SSR 3ตัวในการสุ่มสะสม90ครั้งเนาะก็แค่นั้นก็พอที่เหลือก็เก็บไว้ครับผม เก็บไว้รอสุ่มในส่วนของหอกงูเพราะว่าหอกงูเนี่ยมีกระดูกวิญญาณด้วยนะครับกระดูกวิญญาณ ไม่ใช่กระดูกวิญญาณเฉพาะหรอกมันก็เหมือนกับของปีปิตงแหละแต่ว่า มันควรสุ่มไงถ้าเราแบบไปถึงตอนนั้นแล้วหอกงูมาเนี่ยควรสุ่มสัก90ครั้งเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าหอกงูเนี่ยจะมาอีกนานหรือเปล่าแต่ว่าก็ ใครจะลองก็ลองได้อะอย่างผมก็ลองนะครับก็ จะสุ่มปีปิตงแค่ตามที่บอกนะครับผมถ้าเป็นตู้แรกก็จะสุ่ม100แต่ถ้าเป็นในส่วนของรูปแบบที่2ก็สุ่มประมาณสัก เหมาตู้อ่ะ230น่าจะ230เนาะเพราะว่า มันไม่มีกระดูกวิญญาณเฉพาะมันจะสุ่มแค่230นะถ้ามีกระดูกวิญญาณเฉพาะเนี่ยจะสุ่ม320แล้วก็ในส่วนของการันตีปีปิตงน่าจะอยู่ที่400นะครับถ้าใครอยากจะได้เลยก็ต้องเก็บไป400เนาะ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเองนะครับว่าจะสุ่มหรือเปล่าแต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นตู้แบบแรกเนี่ยให้ข้ามแล้วก็ไปสุ่มหอกงูนะถ้าเป็นแบบที่2ก็แนะนำเลยให้สุ่มไปนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปสุ่มด้วยนะสำหรับ ตอนที่ปีวิตงมาตอนนี้ก็กิจกรรมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ให้เก็บเพชรไว้เลยเก็บเพชรไว้ตอนนี้ก็มีแค่กิจกรรมที่ให้เราใช้ ในส่วนของ ไส้กรองพลังงานเนาะในการเล่นอันนี้นะครับผมนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ได้ใบสุ่ม เนี่ยได้10ใบเลยก็ดีเหมือนกันแล้วก็ถ้าใครเป็นไม่ได้เนี่ยให้แลกเศษนี้เก็บไว้ด้วยนะเพื่อที่จะเอาไว้ทำดาวในส่วนของปีปิตงนะครับผมเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ